Here they come to the start-finish line again.
วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการยกสแตนล้อหน้านะครับผมจากของทางร้านเราตัวใหม่เลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆอันนี้นะครับเราจะเป็นวิธีการสาธิตว่าเราจะปรับยังไงให้เข้ากับโช้คเรานะครับ อย่างอันนี้เป็นการปรับแคบกับกว้างขึ้นนะครับผมอย่างถ้ารถเราแคบเราก็ปรับให้ชิดเข้ามาอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการหมุนอย่างนี้เข้าไปนะครับนี่อ่ะอย่างนี้ ส่วนอันนี้สำหรับความลึกของโช้คถ้าโช้คคุณตื้นหน่อยรูตื้นรูใต้โช้คตื้นเราก็ปรับตรงนี้ให้หมุนมันต่ำลงมาประมาณนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าสูงคุณก็หมุนขึ้น ให้มันขึ้นมาอย่างนี้ นี่ครับ ครับ อันเนี้ยเราปรับมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราจะมาลองสาธิตวิธีการยกให้ดูนะครับผมว่าจะประมาณไหนได้นะครับผมโอเคขั้นตอนแรกเราก็จะเอา ตัวน็อตที่เป็นอย่างเงี้ยมาไว้ตรงโช้คเรานะครับผม จากนั้นเราก็ทำการกด ลงอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนี้นะครับค่อยๆไป ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นขั้นตอนยกนะครับผม โอเคครับแล้วอันนี้จะเป็นวิธีการเอาลงนะครับผมโดยที่เราเอามือจับล้อแล้วก็ทำการ งัดมันขึ้นนะครับผม ค่อยๆนะครับขั้นตอนนี้จะต้องระวังหน่อยนะครับผม พอใกล้ออกแล้วเราก็ สะบัดอันนี้นิดนึงแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับ อันเรียบร้อยครับผม